ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบไปกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับส่วนคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงการยืนยันนักเตะแพ็คใหม่นะครับเป็นแพ็คของนักเตะ Showtime นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้านะครับก็เป็นคิวของแพ็คไหนนะครับมีนักเตะคนไหนกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปทุกคนว่าคลิปนี้ทุกคนเป็นการยืนยันนักเตะแพ็คใหม่นะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้านะครับเป็นคิวของนักเตะ Showtime ครับทุกคน ก็คือเป็น Showtime คิวของลาลิก้าสเปนนะครับหรือว่าเป็น Showtime สเปนลีกครับทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นนักเตะ Showtime จากลาลิก้าสเปนนะครับทุกคน ก็มีทั้งหมด 3 คนเลยด้วยกันนะครับรวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก 8 คนเลยด้วยกันนะคนก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เป็น 2 Showtime จากเรอัลมาดริดนะครับผมแล้วก็ 1 Showtime จาก FC บาร์เซโลนานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงนักเตะ Showtime กันก่อนเลยแล้วกันนะครับเริ่มที่คนแรกเป็นทางฝั่งของลามินยามาลทุกคนจาก FC บาร์เซโลนานะครับตำแหน่งของปีกขวาทุกคนค่าพลังเลเวล1อยู่ที่ 83 นะครับเวลตันอยู่ที่ 98 และเมื่อ boost อยู่ที่ 102 เลยนะครับสำหรับเจ้าหนูลามินยามาลนะครับ ต่อมาคนที่ 2 คนเป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับก็คือเฟเดริโก วาลเวเดตำแหน่งของกองกลาง CMF นะครับค่าพลังเลเวล1อยู่ที่ 84ทุกคนเวลตันอยู่ที่ 99 และเมื่อ boost อยู่ที่ 103 เลยนะครับสำหรับบัลเวเดและปิดท้ายด้วยทางฝั่งของจูดเบลลิงแฮมในตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับค่าพลังเลเวล1อยู่ที่ 87ครับทุกคนเวลตันอยู่ที่ 100 และเมื่อ boost อยู่ที่ 104 เลยนะครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ3 Showtime นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้านะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างเล็งใครบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับและในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีทุกคนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Forward.